กรี๊ดน้องลิซ่าปรากฏตัวแล้วค่ะ oh my god โคตรสวยเลย น้องลิซ่าเข้าร่วมการแสดงโชว์ของ LV หลุยส์วิตตงค่ะ นับได้ว่าเป็นการเข้าร่วมปารีสแฟชั่นวีคของน้องลิซ่า หลังจากผ่านมาตั้งแต่ช่วงปี 2022 ดูสิ ขาสั้นและก็ถุงน่องดำไปอีก เอาไปเลยค่ะคำว่า master master ประมาณ 1 ล้านคำ
LISA 啊，BLACKPINK 里边，LISA 来了，姐妹们。哇塞，LISA 来了啊！这个 LV 大公子哦，真漂亮！哇，太漂亮了！哇，LISA，哇，姐妹们，姐妹们怎么样？怎么样啊，姐妹们，是不是很炸？哎呦我去！LISA 啊，大咖，对不对？
คือจังหวะตอนที่น้องลิซ่าเดินเข้ามาในงานค่ะทุกคนแล้วก็โบกมือทักทายแฟนคลับ oh my god สวยแล้วก็เซ็กซี่มากสาว งานนี้มัมหมีไม่ต้องหุงข้าวรอแล้วค่ะ ไม่โดนแกงแต่อย่างใด สวยมากเลยค่ะ ทรงผมน้องลิซ่าก็เก๋ไก๋สุดๆเลย ที่แนนนิสก็เดินอยู่ข้างหลังน้องลิซ่านะคะ สไตลิสต์ไทย แล้วประเด็นคือแฟนคลับก็คือลิซ่าลิซ่าโอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆ อยากจะบ้าตายนี่คือ EP ที่ 1 ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บโมเมนต์เพิ่มเติมมาฝาก
LISA 啊，BLACKPINK 里边，LISA 来了，姐妹们。哇塞，LISA 来了啊！这个 LV 大公子哦，真漂亮！哇塞，哇，太漂亮了！哇，LISA，哇，哇，姐妹们，姐妹们怎么样？怎么样啊，姐妹们，是不是很炸？哎呦我去！LISA 啊，大咖，对不对？